ต้อนรับพี่เกดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
แหมสวัสดีพร้อมกันเลยนะคะคุณ
ค่ะ ก็มาคุยกันนะคะในอีกหนึ่งวันวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดวันจักรีนะคะ ซึ่งใครที่จะต้องออกไปทำงานนอกบ้านวันนี้ก็ได้หยุดนะคะ เป็น long weekend แต่สำหรับหลายๆคนก็แบบมันก็เหมือนกัน เพราะว่าวันนี้หรือวันไหนฉันก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ work from home เป็นนโยบายบริษัทนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจของคุณเอง ช่วงนี้อาจจะแบบขายของไปออกไปเปิดหน้าร้านก็เงียบเหงาเราก็อยู่บ้านนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิต take course ออนไลน์ฟรีมีอะไรเยอะแยะไป แต่ทีนี้การที่อยู่ที่บ้านค่ะพี่เกดค่ะ มันก็จะมีบางอารมณ์เนาะว่าคือเราก็อยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องสามีภรรยาลูกหลานคือเราก็เห็นกันอยู่แล้วเงี้ยพอการที่กักตัวอย่างเนี้ยมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะสานสัมพันธ์รักภายในบ้านให้มันแนบแน่นขึ้นดีไหมฮะเพราะว่าอย่างบางคนก็อาจจะบอกว่าอยู่ด้วยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจัดกับพี่หนูดีอยู่ด้วยกันแล้วมันจะยิ่งทะเลาะกันเพิ่มเติมรู้สึกอุ๊ยอะไรขวางหูขวางตาไปหมดเลยแต่ในทางกลับกันบางบ้านก็อุ๊ยเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะปกติไม่ค่อยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อก็ใส่ชุดทักซิโดเห็นในครอบครัวฝรั่งพี่เกดชุดทักซิโดแล้วก็มาเสิร์ฟอาหารให้ลูกๆแบบเทนมแล้วลูกก็เขย่าแก้วไวน์ที่มีนมอยู่แล้วก็มาดมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพที่แบบน่ารักมุ้งมิ้งก็เลยอยากให้พี่เกดมาคุยในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วกักตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบจำใจอะไรขนาดนั้น
มันไม่สามารถหดหู่ได้ ถ้าเราหาสิ่งที่เติมเต็มที่มันสดใสเข้ามาสู่ชีวิตเราอะค่ะ อย่างพี่เกดมองว่าใจที่หดหู่ห่อเหี่ยว มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องอะไร หลายๆคนเนี่ยเจอวิกฤตนี้ใช่ไหมคะ พออยู่ในบ้านปุ๊บสิ่งที่โฟกัสคือความสุขเดิมของเราน่ะ มันคือ ความสุขมันหายไป เพราะว่าไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วไปทำงาน ความสุขหายไปเพราะเงินทองมันเริ่มหายาก ความสุขหายไปเพราะออกไปไหนไม่ได้ ความสุขหายไปเพราะวิตกกับข่าวกังวลของเรื่องความปลอดภัยของตัวเองในตอนนี้ แต่กับอีกหลายๆคนที่เขายังมีความสุขอยู่ได้เนี่ย จุดโฟกัสของเขาเนี่ยค่ะ คือเขาไม่ได้มองหา แต่เขามองให้เห็น เขาไม่ได้วิ่งหาสิ่งที่ขาด แต่เขาอะมองให้เห็นสิ่งที่มี ก็อย่างที่เป้บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขามีแน่ๆ คือชีวิตและเวลาที่จะได้ใช้กับคนในครอบครัว เขาก็หาเรื่องอะไรสนุกสนุกทำ ความสดใสมันก็เลยเข้ามาเยือนในครอบครัว
ค่ะ
อย่างในเรื่องของการกักตัวเนี่ยค่ะ
อืม
กักแค่ตัวของเราก็พอ แต่ไม่ต้องกักเก็บความรู้สึกแย่ๆ
อ่ะ
อย่างที่ พอเป้ยกตัวอย่างมาใช่ไหมคะ พี่ก็แบบ
ค่ะ
มันน่ารักมากเลย แล้วอย่างเราลองไปมองฟีดตามเฟซตาม
อืม
จีหรือตามโซเชียลของเราตอนนี้สิ
ค่ะ
เราจะมองเห็นเลยนะ จากเดิมชีวิตที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นชีวิตที่ดีทุกคนก็จะอวดว่าไปทำงานตรงนั้นใส่ชุดนี้วันนี้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ขายอะไร
เออ ค่ะ ค่ะ
ขายดียังไง แต่ในตอนนี้แดนเซอร์
อืม
ใหม่
ค่ะ
นัก planking นะคะ
ค่ะ
ขึ้นเต็มหน้า feed ไปหมดเลย
อืม
สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยคือคนหากิจกรรมนะคะ
ค่ะ
การใช้เวลาดีๆแล้วก็หากิจกรรมทำกับคนในครอบครัว
อืม
ของพี่เกดเองเนี่ยก็ไม่ได้หดหู่ห่อเหี่ยวจากเดิมนะคะคือภาพที่บอกมองให้เห็นง่ายๆเลยคือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่กับบ้านอยู่แล้วแต่จากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือซื้อเข้ามาแล้วก็แกะถุงแล้วก็
ค่ะ อืม
นะคะปัจจุบันก็กลายเป็นเชฟเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็แบบเอ๊ะวันนี้จะทำเมนูอะไร YouTube อาจใช้ให้มันมีประโยชน์เอา
อืม
เมนูนี่เมนูนั้น
ค่ะ
แล้วลงมือทำเอง
อืม
จากเดิมที่กินเนี่ยนะคะเวลากินเนี่ยมือถือใครมือถือมัน
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าเราวางมือถือมองหน้ากันแล้วก็มานั่งคอมเมนต์ติติงอาหาร
อืม ค่ะ อืม
ชีวิตดีๆมันเกิดขึ้นแล้วชีวิตที่แสนเรียบง่ายที่สร้างความสุขอันมหาศาลเนี่ย มันกลับเข้ามาคือตอนแรกเนี่ยเราก็จะ ช่วงแรกนะอาจจะรู้สึกเฮ้ยทำไมมันเหงาเหงาจังไม่มีอะไรทำ แต่ไอ้ความเหงาที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆและพฤติกรรมที่แบบมันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆไอ้ความเรียบง่ายที่เกิดขึ้นย้ำๆย้ำๆตรงเนี้ย มันค่อยๆก่อตัวเป็นความรู้สึกดีๆแล้วมันสร้างความเอ๊ะในใจพี่เกดอะเป้ว่าแบบเฮ้ย ไอ้ชีวิตที่แบบเรียบง่ายแบบยุค 90 ของเราเนี่ยโอ้มันกลับมาแล้วนะที่แบบมันไม่ใช่มือถือใครมือถือมันมานั่งดูทีวีข้างๆกันจากเดิมเนี่ยมือถือใครมือถือมันดูช่องไหนช่องใครช่องมันแต่ตอนเนี้ย มือถือมันก็มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้อ่ะหาซีรีส์นะคะหาละครน่ารักใสๆมาดูร่วมกัน วันดีคืนดีพี่ก็ไปเก็บทางมะพร้าวมานั่งสานปลาตะเพียนสานตะกร้าตะกร้อเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเอ๊ะความสุขหรือกิจกรรม
อืม
สายใยดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทันทีที่เราปรับจุดโฟกัสหรือ
ค่ะ อืม
มองให้เห็นสิ่งดีๆ
ค่ะ
นิดหนึ่งแล้วเป้ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ของหนูก็ปกติแล้วเนี่ยก็ถ้าไม่มีงานหรือว่ากิจกรรมอิเวนต์อะไรก็ไม่ค่อยได้ออกอยู่แล้วก็คือเข้าบ้านแล้วคือเข้าเลยนะคะแล้วก็อาจจะซื้ออะไรมากินล่วงหน้าเอาไว้เลยไม่รู้สึกแตกต่างเท่าไรนะคะอาจจะแค่ว่าอ๋อปกติเราอาจจะแวะไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ตอนนี้ไม่ได้แล้วก็นั่งดูอะไรอยู่ที่บ้านพอช่วงนี้ก็ยังสามารถออกไปไหนมาได้ช่วงกลางวันก็แวะไปหาเพื่อนที่เรามั่นใจว่าเขาไม่ได้ติดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้เวลาทำกับข้าวด้วยกันเธอเอาอันนั้นมาฉันเอาอันนี้มาถ่ายอัพลง IG Story เล่นๆยั่วคนอื่นให้อยากจะกินตามเรา
แง่แง่
<laughs> ก็ทำอะไรแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จากปกตินะเราอาจจะออกไปกินอย่างที่พี่เกดบอกนั่นแหละไปกินข้าวก็คือนัดไปกินข้างนอกแต่ก็แบบคุยๆเสร็จก็รูดมือถืออะไรกันไปถ่ายรูปคือไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์เหมือนสมัยก่อนยุคก่อนอินเทอร์เน็ต
ใช่เลย คือแอบเห็นอะไรไหมคะว่าชีวิตที่เราเรียกว่าเป็นปกติอ่ะ
อืม
มันมีความสำเร็จที่เดินควบคู่ไปกับความผูกพันหรือสายสัมพันธ์อันเปราะบาง
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าณตอนเนี้ยชีวิตที่ปกติผิดปกติเนี่ยมันเต็มเฟสแต่เป็นชีวิตที่ผิดปกติ
อืม
ที่มันมาพร้อมกับสายใยความผูกพันดีๆเนี่ยที่มันก่อร่างสร้างตัวขึ้น ซึ่งพี่เกดว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีนะ ที่พวกเราเนี่ยอาจจะกลับมานะคะ อาจจะถอยกลับมาจากเดิมที่เราเนี่ยต้องวิ่งเอาเวลาไปวิ่งลงทุนวิ่งหาวิ่งเต้นเอาทุกอย่างเข้ามาถม
อืม
ตอนเนี้ยเราสามารถสร้างความสุขที่เรียบง่ายจากการที่ใช้เวลาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีๆ คุณภาพไม่ได้หมายถึงมูลค่านะคะ แต่มันหมายถึงการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าสร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของเราตอนเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราทำได้เลยโดยไม่ต้องใช้เงินเนาะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะพูดคุยกันต่อนะคะพี่เกกในเรื่องของการกักตัวนะปูเป้มีข่าวน่ารักมาแชร์กันนะคะช่างภาพชาวลิทัวเนียพี่เกดค่ะเขาก็ไม่มีงานนะคืองานจ้างงานอีเวนต์แต่งงานอะไรมันก็ไม่มีเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีที่ช่วงนี้จะได้มีผลงานลงในแบบ Instagram หรือว่า portfolio ของเขาเวลาลูกค้ามาดูเล่นๆนะเผื่อจะมีงานจ้างในอนาคตแกก็คิดว่าหรือเรามีโดรนนี่หว่าก็ลองบินโดรนไปก็ถ่ายเพื่อนที่กักตัวอยู่ในบ้านเพื่อนก็จะออกมาที่หน้าต่างบ้างระเบียงบ้างนะคะถ่ายภาพกันแล้วปรากฏว่าคนชอบบอกอยากให้ทำเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมามันทำให้พวกเราดูมีชีวิตชีวาแม้จะถูกขังเหมือนอยู่ในกรงก็ตามแต่อยู่ในบ้านของตนเองเขาก็เลยทำการนัดแนะว่าเดี๋ยวเรามาร่วมกันนะชาวลิทัวเนียเรามาถ่ายรูปในบ้านกันแล้วแต่ละบ้านพี่เกดไม่มีใครยอมใครพ่อแม่จับลูกแต่งตัวสีสันสดใสถือกระทะถือหม้อออกมาหน้าระเบียงบางคนก็อยู่ตรงริมหน้าต่างมีตัดกระดาษสีทำให้บ้านมันสวยฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเห็นแล้วก็มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกับกิจกรรมที่หลายๆคนมองว่ามันน่าเบื่อ
ใช่ คือพี่เกดแค่ฟังพี่เกดยังยิ้มตามแบบว่าสวยสู้ตายอยู่ที่บ้านเลยอ่ะ
ค่ะใช่
เนี่ยถึงบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรทำอย่างชีวิตที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าชีวิตเวลามันมีอะไรทำมันไม่เหงาไม่หดหู่
อืม
นี้เนี่ยคำว่าไม่เหงาไม่หดหู่เนี่ยคือจริงๆเราต้องการมีอะไรทำอะค่ะ
ค่ะ
จากเดิมที่เราเคยบอกว่าโอ้ต้องไปทำข้างนอก
อืม
วันเนี้ยเราแค่ต้องการมีอะไรทำก็หาอะไรทำในบ้านที่แบบว่าสร้างความสดใสน่ารักพอเป้ยกตัวอย่างเนี้ยอย่างเมื่อวานพี่เกดเลื่อนฟีดพี่ฟีดในเฟซใช่ไหมคะพี่เกดก็เจอเพื่อนพี่เกดคนนึงเป็นช่างแต่งหน้าเนาะ หลายๆท่านน่าจะรู้จักพี่เอทิวากรนะคะ เขาก็แต่งหน้าตัวเองแบบโอ้สวยมากเลยก็ต้องเลื่อนกลับมาดูซ้ำพี่เอเนี่ยจริงๆเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่ก็แต่ง
อืม
แล้วสวยเสียเปี้ยปังมากเลยคือ
ค่ะ
มันก็ได้เห็นอะไรดีๆที่แบบสวยๆแบบแต่ละคนเอาพรสวรรค์หรือความสามารถของตัวเองเนี่ยค่ะออกมาเฉิดฉายอยู่ในบ้านมันก็ได้ซึ่งตอนนี้เราถ้าเราคิดว่า ความสามารถจากเดิมเนี่ยมันเคยหาเงินได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ใจเราหดหู่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราเอาความสามารถตอนที่เรามีอยู่เนี่ยมาสร้างความสดใสให้กับตัวเราเนี่ยในตอนนี้มันก็น่าจะดีกว่า ถ้าหากว่าถามว่าความสุขมันอยู่ที่ไหน ความสุขจริงๆมันมีอยู่ได้ทุกที่ถ้าถามว่าความสุขมันเกิดขึ้นที่ใดให้ลองสังเกตดูดีๆนะคะมันเกิดขึ้นที่หัวใจของตัวเราเนี่ยแหละดังนั้นบ่อยครั้งเรามองหาจน ลืมพลาดที่จะมองเห็นเหมือนที่พูดไปในเบรกแรกนะคะขอให้ปรับจุดโฟกัสปรับมุมมองของเราสักนิดนึงแล้วคิดหาวิธีสร้างความสดใสน่ารักน่ารักให้เกิดขึ้นกับตัวเราใจเรานะได้ในตอนนี้ คือต้นทุนชีวิตพวกเราเนี่ยค่ะอาจจะมีไม่เท่ากันเนาะบางบ้านก็อาจจะมีกินหน่อยไม่มีกินหน่อย ก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องแต่สุดท้ายแล้วชีวิตเราก็ต้องการแค่พออยู่พอกินกำไรของชีวิตเราสร้างได้เสมอและกำไรที่มหาศาลที่สุดเนี่ยค่ะคือความสุขที่เกิดขึ้นที่หัวใจของตัวเราเองความสุขเนี่ยจากเดิมเราอาจจะเคยผูกมันด้วยข้าวของเครื่องใช้สิ่งของต่างๆที่เรามีแต่ตอนเนี้ยอาจจะเป็นสายใยสายสัมพันธ์หรือกิจกรรมดีๆที่สร้างขึ้นได้แบบตามต้นทุนในบ้านของตัวเราเนี่ยค่ะสามารถทำได้เลยดังนั้นโควิดนะสำหรับพี่เกดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นวัคซีนที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรื่องของคุณภาพชีวิตก็เป็นได้อาจจะทำให้เราเริ่มมองเห็นในด้านอื่นๆของการดำรงชีวิตมากขึ้นหลายๆคนใส่ใจสุขภาพกายหันมาดูแลสุขภาพใจปรับสมดุลชีวิตให้พออยู่พอกินแล้วมีความพอดีให้เป็นและเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณภาพจากเดิมเนาะไม่รู้ว่าเวลาของเรามันยุ่งเหยิงวุ่นวายหมดไปกับเรื่องอะไรแต่ในตอนเนี้ยเราสามารถปรับตัวปรับใจของเรานะคะสร้างคุณภาพชีวิตที่มีคุณค่าให้กับหัวใจของตัวเราได้ลองย้อนกลับมาเนี่ยแหละค่ะอยู่กับคนในครอบครัวหากิจกรรมน่ารักน่ารักแต่งสวยแต่งหล่อทำอะไรอ้อล้ออ้อล้อไปด้วยกันคือจากเดิมเนี่ยไม่เคยเล่นบ้าๆบอๆกันแบบเนี้ยแต่ในตอนเนี้ย มันถูกจำกัดนะคะด้วยสถานที่ ด้วยสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆแต่เราไม่จำเป็นจะต้อง ถูกกำจัดความสุขของเราไปสร้างมันขึ้นมาค่ะหากิจกรรมดีๆเสริมสร้างสายใยกิจกรรมครอบครัวน่ารักน่ารักจากไม่เคยกอดก็กลับมากอดกันทานข้าวด้วยกันมองหน้ากันสวดมนต์ไหว้พระสอนลูกสอนหลานสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอนกันเพราะชีวิตของเราในตอนนี้มันทำได้แค่นี้แต่ไอ้แค่เนี้ยสร้างความสุขอันเรียบง่ายอย่างมหาศาลให้กับเราได้แน่นอนเนาะหยุดเชื้อเพื่อชาติปรับตัวปรับตัวปรับใจเพื่อชีวิตของเราเองค่ะ
ค่ะก็คุณผู้ฟังลองโทรมานะคะว่าในช่วงที่กักตัวเนี้ยคุณได้ทำกิจกรรมอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนกับคนที่คุณรักที่บ้านบ้างนะคะแชร์มาอยากจะรู้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของเรา 022451843 นะคะโทรมาได้เลยค่ะ
We love to share.
เหงาเหงารับวันหยุดราชการนะคะพี่เก๋
จริงๆมีเพื่อนพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ยอมเป็นสายหน้าไมค์นะคะ
อ้าว
อยู่ระยองเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยกตัวอย่างมานะคะว่าอย่างกิจกรรมของเขาอะค่ะที่ เขาทำอย่างพี่เกดเนี่ยตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะตัวเขาก็อยู่ต่างจังหวัดเขาก็บอกว่า นึกถึงการละเล่นสมัยก่อนอย่างคนต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะแบบเหมือนขนมครกแคะดินน่ะเคยเล่นไหมเป้
ไม่เคยแคะดินทำขนมครกค่ะ
คือก็คือไปที่ตามหน้าดินเนี่ยนะคะแล้วก็ขุดแล้วก็เล่นขายขนมครกแล้วก็อย่างจริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายบ้านนะคะเขาก็หากิจกรรมทำขนมกับลูกนะคะงาน DIY นะคะต่างๆอย่างเช่นแบบว่าคือบางบ้านนะลูกช่วยแม่ทำหน้ากากก็คือผูกยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละบ้านเนี่ยเริ่มมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอย่างของบ้านพี่เกดเนี่ยข้างๆมันเป็นแปลงกล้วยกับเป็น เหมือนมีทางมะพร้าวสวนมะพร้าวพี่เกดก็แบบไม่รู้จะหาอะไรทำดีหากิจกรรมเล่นๆพวกนี้มาทำกันคือลองดูนะคะว่าอย่างในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่าไม่เคยทำด้วยกันวาดรูประบายสีนู่นนี่นั่นมันมีกิจกรรมแบบครอบครัวแบบเก่าๆน่ารักน่ารักให้ได้ทำกันมากมายเลยอย่างที่เป้ยกตัวอย่างมาเนี่ยพี่ก็ชอบชอบเนาะยังแอบคิดเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยววันนี้อาจจะหาอะไรสนุกสนุกทำเครื่องสำอางที่แบบขนมาจากกรุงเทพที่อยู่ที่เขาค้อเนี่ยก็อาจจะเอาขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องเดี๋ยวถ่ายรูป ลันลาบิดบิดเอี้ยวเอี้ยวเบี้ยวเบาๆเนี่ยก็
อืม
สนุกสนุกเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถเลือกใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรได้เวลาของเรามีเท่ากันแต่การจะเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำอะไรเนี่ยก็เป็นทางเลือกของเราใช่ไหมคะแต่ละคนดังนั้นเราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะว่าในวันนี้ต้นทุนของเราเนี่ยมีคล้ายๆกันแล้วเราก็ต้องอยู่บ้านคล้ายๆกันลองหาอะไรสนุกสนุกสนุกน่ารักน่ารักในแบบที่เราพอจะทำได้เนี่ยหามาทำเนาะอย่าเลือกเอาเวลาไปใช้อยู่กับเรื่องหดหู่เกลี้ยวกล่อมย่ำแย่เพราะว่าหลายๆคนพี่เกดก็แอบเห็นเนาะแบบก็จะมีความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยสักนิด
อืม
เรื่องข่าวอะไรต่างๆนะคะก็
ค่ะ
สมมุติว่าด่าเสร็จแล้วเนาะวิจารณ์เสร็จแล้วแต่ว่าเสร็จแล้วปุ๊บ มานะคะ balance ชีวิตตัวเองนิดนึงหาอะไรสนุกสนุกทำกับคนในครอบครัวอย่าเพิ่งชวนคนในครอบครัวนั่งด่าใครต่อใครเนาะเพราะอย่างบ้านพี่เกดเนี่ยพอพี่แม็กพูดขึ้นมาเนี่ยพี่เกดก็จะเบี่ยงเป็นเรื่องอื่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราด่าไปแล้วเขาไม่ได้ทำตัวอะไรให้มันดีขึ้น สิ่งที่เราด่าไปเนี่ยมันก็คือเราอ่านเองเห็นเองนะคะแต่ว่าคือ สิ่งที่เราสามารถสะท้อนให้กลับมาเป็นกระจกของตัวเราได้อะคือทุกๆสิ่งที่เราทำเราสะท้อนอะไรออกไปสิ่งนั้นก็จะกลับมาที่เรา ถ้าในวันนี้เราเลือกที่จะหากิจกรรมน่ารักสดใสสดใสทำพลังงานที่ออกมามันก็คือรอยยิ้มที่
ค่ะ อืม
แล้วก็ติ้งต้องอยู่ด้วยกันกับคนในบ้านแต่ถ้าวันนี้เราเลือกเอาเวลาต่างๆไปใช้ในเรื่องของความหดหู่และเกลี้ยกล่อม
ค่ะ
ที่ออกมาก็คือหน้าตาบึ้งตึงหัวใจอันหดหู่ห่อเหี่ยวอึดอัดนะคะ
ค่ะ
สักนิดหนึ่งช่วยปรับมุมมองปรับความคิดปรับพฤติกรรมของตัวเราพลังงานที่สดใสนะคะหรือชีวิตที่สดใสเนี่ยมันก็ออกมาจากตัวของเราเนี่ยแหละ
อืม อือฮึ นะคะก็ถือว่าเป็นการเอาเรื่องของพลังงานบวกๆแล้วกันเนาะคือบางทีแน่นอนค่ะอยู่บ้านอาจจะแบบไม่ถูกใจการแก้ปัญหาของบางองค์กรหน่วยงานหรืออะไรอย่างงี้ก็จะเริ่มแบบว่า ระดมกันว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าใช่พี่เกดพูดถูกเลยคือว่าเราก็ว่าได้นะแต่ การที่เราจะติดในเรื่องของอารมณ์แง่ลบไปตลอดทั้งวันด้วยความขุ่นเคืองเนี่ย มันก็จะทำให้บรรยากาศการอยู่ด้วยกันในบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยจะ friendly สักเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะแล้วก็อย่างมีคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า บางทีเป้กับพี่เกดเนี่ยยังอาจจะมีต้นทุนที่ดีคือแบบเราพอมีพอกินอย่างเงี้ยแต่สำหรับหลายๆคนที่แบบพอเครียดหนี้สินรุมหรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะบอกโอ๊ยจะมาลันลามานั่งทำกิจกรรมอย่างนี้ได้ยังไงก็อยากให้สูดหายใจลึกๆนะคะมันไม่ใช่เราคนเดียวที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าตัวพี่เกดตัวเป้หรือคุณผู้ฟังอีกหลายๆคนที่พอมีพอกินจะไม่มีภาระไม่มีรายได้ไม่มีรายจ่ายไม่มีหนี้สินพี่เกดเองยังพอมีอยู่เหมือนกันแต่ในเมื่อตอนนี้เราเจอสถานการณ์เหมือนกันคือทำมาหากินไม่ได้มีรายได้มีเข้ามาไม่ได้แต่สิ่งที่พี่เกดทำได้ในตอนนี้คือดำรงชีวิตนะคะให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันด้วยหัวใจแบบไหนนะคะยังมีหนี้ยังมีสินในเมื่อตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจนะคะทำใจก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวเราแก้ปัญหาไปทีละเปาะถ้าเขาจะมายึดหรือมาอะไรเนี่ยลองหาคิดหาวิธีเจรจาได้ไหมและองค์กรที่มันจะมีเข้ามาช่วยเหลือนะคะอย่าง Finance หรืออะไรตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่จะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันเนี่ยค่อนข้างมากเอาเวลาไปทำการบ้านตรงนี้ถ้ารู้สึกว่าใจเราเนี่ยห่อเหี่ยวหดหู่ ถอยออกมาหนึ่ง step มาเติมพลังงานความสดใสให้กับตัวเราไปคำที่เป้พูดเมื่อกี้
ค่ะ
จะให้เรารู้สึกแย่ 24 ชั่วโมงมันไม่ได้
อืม
นั้นเนี่ยชีวิตเราเนี่ยค่ะมันผ่านไปได้แน่ๆแต่เราต้องเริ่มฝึกปรับขั้วอารมณ์ขั้วความรู้สึกของเราอะค่ะ
ค่ะ
ให้มันเป็นในทางสร้างสรรค์เพื่อให้อารมณ์ของเราเนี่ยไปกำหนดทิศทางและวิธีการ
อืม
จะสร้างความสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาให้กับตัวเราเนาะ
ค่ะขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.